ครับจากวันนั้นนะครับก็ ผ่านมาสองสามวันนะฮะเดี๋ยวให้ดูครับ นี่นะฮะ ลูกนกกางเขนดงครับตอนนี้ก็ ฟักมาสามตัวที่เรียบร้อยครับ นี่ครับแม่ออกไปหาอาหารมาครับนี่ ปากเหลืองๆนะครับ จากสี่ไข่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอีกฟองหนึ่งจะฟักหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ นอนอยู่นะครับ <laughs> ไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับถ้าแชร์กดติดตามนะครับหวังว่า จะรอดทั้งสามตัวนะครับเนาะ ตัวกำลังแดงๆอยู่เลยนะครับนี่นอนหลับเลยครับตอนนี้แม่น่าจะไปหาอาหารอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องอ่า ฝากติดตามด้วยนะฮะว่าตอนต่อไป จะโตขนาดไหนนะฮะ ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ปังเหลืองฮะ เริ่มหิวมั้ง